ครับ ช่องนอกบ้านบ้านนอก สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งการฉีดยา มิติใหม่ของการฉีดยา โดยใช้โดรนนะครับ โดรน โดรน สั่นแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ แล้วก็บ่มีไม้กันสั่น บ่มีระบบกันสั่น อันนี้เป็นการฉีดยาฆ่ากำจัดวัชพืชในไร่อ้อยครับ อ้อยตอเนาะครับ ใช้โดรนฉีดนะ กำลังสิแล้วล่ะ อันนี้ก็ได้ บ่ทราบว่าชัดหรือเปล่าเนาะครับ เห็นบ่ละอองยา ตอนนี้ยังบ่ปล่อยยาครับ มันยาเบิดครับ นั่น ยาเบิดแล้ว กำลังสิกลับไปเอายา ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้ว ไปเอายา การใช้ยาเห็นพ่นออกหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวยาเข้มข้นครับ อู้ จอดอยู่พุ้นละ หม่องต้นไม้นั่นละครับ รถเขาก็จอดอยู่หั่น ไปเติมยาอยู่หั่น แล้วก็สิลง ก็ขออธิบายเนี่ยว่า เห็นยาลงหน่อย คือบินอยู่สูง เป็นหยัง คือสิตาย คือสิตาย ว่าซั่น บางคนก็อาจสิสงสัยนะครับ อันนี้ผมก็ลอง บ่เคยจักเทื่อดอก ลองเบิ่ง สำหรับผู้ใดที่เคยใช้แล้วก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อครับ คอมเมนต์มาในคลิปนี้แหน่จักหน่อย เพราะว่าผมเองก็คือบ่เคยใช้ หญ้าค่อนข้างแก่แล้วล่ะ เริ่มจะมานแล้วก็มี หญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ แปลงนี้ อันนี้แปลงตรงข้ามกันนะครับ มีหนทางคั่นอยู่ แปลงตรงข้ามกันนี่เพิ่นฉีดยาคุม ฉีดยาคุมมื้อวานนี่เนาะครับ นี่แปลงนี้ 16 ไร่นี่เพิ่นฉีดยาคุมไปมื้อวานนี่ มื้อนี้ก็เลยมาใส่อ้อยตอผม ตรงนี้ 7 ไร่ครับ อ้อยตอตรงนี้ 7 ไร่ มีแต่หญ้าพี่น้อง มีแต่หญ้า <laughs> ยาลงหน่อยครับ แต่ว่าตัวยานี่ค่อนข้างจะเข้มข้นเนาะครับ เพราะว่าเขาใส่น้ำหน่อย แต่ละอองมันนี่แน่นอนครับ ละอองมันใบพัดปัดเป่าลงนี่ ตามที่สังเกตเบิ่งเมื่อวานนี่ขาวอากลากเลยนะครับ ตัวยา จั่งยาคุมนี่ ถ้ายาคุมผงสิเห็นชัดเจนนะครับ เห็นบ่นั่นพี่น้อง เห็นบ่ เห็นว่ามันเป็นหม่องขาวๆ บ่ นี่ นี่ปลายมือผมนี่ครับ นี่ มันเป็นเวิ้งขาวๆ อยู่นั่นนะครับ อันนี้คือหม่องที่มันมากลับลำนะครับ หม่องที่กลับลำจะเป็นจุดขาวๆ จั่งซั้น อันนี้เพิ่นฉีดยาฆ่ายาคุมพร้อม เบี้ยหญ้ากำลังเกิดครับ เพิ่นฉีดมื้อวานนี่ตอนค่ำๆ นะครับ มื้อนี้ก็ยังทันได้ออกอาการปานใดดอก เบี้ยหญ้าสังเกตเห็นบ่พี่น้อง เบี้ยหญ้าค่อนข้างหลายอยู่เด้อครับ นี่ นี่เด้ เห็นบ่ เป็นเบี้ยหญ้า เป็นใบกว้างครับตัวนี้ ใบกว้างก็มี ใบแคบก็มี หลายอยู่ เบี้ยหญ้า เพิ่นก็เลยใส่ทั้งยาฆ่ายาคุมพร้อม ฆ่าใบกว้าง ฆ่าใบแคบก็ใส่นะครับ แต่ใช้ยาคุมไปนำ อ้อยเพิ่นปลูกใหม่นะครับ อ้อยเพิ่นก็กำลังสอดแล้วล่ะนี่ เห็นสองหน่ออยู่ใกล้ๆ นี่ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ ปลูกได้ 12 13 มื้อนี่แหละนั่นเด้ หน่ออ้อยอาจสิบ่ชัดนะครับ อาจสิสั่นจักหน่อย หน่ออ้อยเห็นสองหน่อพีวีอยู่นั่น ไอ้บัก ถอยออกมาลูก อย่าเข้าไปใกล้อ้อยเพิ่น เพิ่นฉีดยาแล้ว อย่าเข้าไปยำ เหม็นยานะครับ สำหรับผู้ใดที่เคยใช้ก็ใช้โดรนพ่นยาเนาะครับ ก็ขอคอมเมนต์ลงมาแหน่ มันดีจั่งใด บ่ดีจั่งใดเนาะครับ ผมก็เพิ่งจะทดลองใช้ปีนี้เป็นปีแรก ครั้งแรกเนาะครับ ครั้งแรกที่ใช้โดรนฉีดยานะครับ เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งอีกจักถัง ก็น่าสิแล้ว อีกถังนี้ก็น่าสิแล้วพี่น้องนะครับ โดรนนี่เป็นโดรนมาจากบ้านนาแปนนะครับ เพิ่นก็รู้จักกันละ เพิ่นเอามาฉีด ก็เลยต่อๆ เพิ่นมา หลายแปลงนะครับ พู้นแปลงที่เห็นอยู่ไกลๆ นั่น เพิ่นก็ฉีดนะครับ เห็นดินแดงๆ นั่นล่ะ ก็ฉีดคือกัน ที่มีถังสีขาวๆ นั่นนะครับ ที่มีถังสีขาวๆ ตั้งอยู่นั่น เพิ่นก็ฉีดคือกัน ถ้าดีจั่งใดบ่ดีจั่งใดก็คอมเมนต์มาให้ฟังแหน่ ให้เบิ่งแหน่นะครับ สำหรับผู้ที่เคยใช้ อันนี้ก็เพิ่งจะทดลองเป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกก็ฉีดไปแล้ว 40 50 ไร่นี่ล่ะ ของผมฉีดไปแล้ว 50 ไร่ ถ้าฉีดมื้อนี้อีกก็สิประมาณ 70 ไร่ มื้อหนึ่งก็เฮ็ดงานได้หลายอยู่เด้ครับ ถ้าอุปสรรคบ่หลายเนาะครับ อุปสรรคก็ในที่นี้ก็คือต้นไม้โพน นี่คืออุปสรรค มันสิช้าแหน่นะครับ ต้นไม้กับโพนมันสิช้า ต้องหลีกอยู่ไกล เทื่อหนึ่งมาฉีดอ้อยผมนี่ตก โดรนตก พี่น้องเคยเห็นเครื่องบินตกบ่ โดรนตกบ่ <laughs> ตำต้นสัก เพิ่นปิดเรดาร์เก็บขอบว่าซั่นว่า ไปเกี่ยวเอางา พู้นมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว น่าจะเป็นถังสุดท้ายครับ ตอนนี้กำลังคิดหาหม่องอยู่ไสน้อ หม่องกูออกว่าหั่นมันว่า มาแล้ว มาแล้ว นำหาหม่องเก่าแล้ว ดีครับ ให้เพิ่นเก็บขอบแล้วแล้ว เพิ่นจั่งค่อยพ่นทางในเนาะครับ ใช้ระบบอัตโนมัติ ปล่อยมันทำงานเองของมัน มันเก่งเลยครับ ผมลองตั๋วมันหลายเทื่อ มันบ่ไปแหม ผมไล่ตั๋วมันว่าบ่แม่นหม่องนี้ บ่แม่นหม่องนี้ มันก็บ่เชื่อแหม นั่น ลงต่ำแล้ว ฮอดหม่องแล้ว นั่น เริ่มปล่อยยา เห็นบ่พี่น้อง เห็นละอองยาบ่น้อเนาะ มันแดด มันอาจสิบ่ใครเห็นนะครับ เออ เห็นอยู่เด้ล่ะ ครับ เห็นแล้ว ระยะทำการมันนี่ ของโดรนตัวนี้นี่ ระยะทำการควบคุมได้ไกลถึง 3 กิโลเมตร เพิ่นว่า ควบคุมได้ไกล 3 กิโลเมตร แต่ว่าทางสูงนี่บ่รู้นะครับ แต่ว่ารัศมีพ่นยานี่ 3.5 เมตรครับ จากรัศมีเนาะครับ 3.5 เมตร จากกึ่งกลางของตัวโดรนนะครับ ฮอดพื้นนะครับ 3.5 เมตร สองข้างก็เป็น 7 เมตร เพิ่นว่าซั่น ไป 7 เมตร มา 7 เมตรนี่ ผมก็ว่ามันคักเติบอยู่แหล้ว นั่นแล้วๆ พี่น้อง ไปแล้ว เมือแล้วบาดนี้ มันสิกลับไปหม่องเก่า ณ ที่ตั้งเด้ เพิ่นเอิ้นมันไปแล้ว แต่ละตน แต่ละตน แดดมื้อวานนี่ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แดด บ่ได้เหาะ บ่ได้เซาจักเทื่อ ไปเอายาแล้วก็ขึ้นมาอยู่ซัดนี่แหละครับ เดี๋ยวย้ายแปลงครับ แปลงนี้แล้วแล้ว เดี๋ยวย้ายแปลงลงไปข้างล่าง ข้างล่างอีก 8 ไร่ ไปเบิ่งอ้อยต่อคือกันล่ะ ทางบุญก็ได้ ไปหยังอีกเนาะ ทางนั้น โอ้ ทันได้แล้วครับ ไปเก็บสนเลาะรถเจ้าของบัดนี้ เพิ่นไปเก็บสนเลาะรถเจ้าของ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดเคยใช้ดีจั่งใดบ่ดีจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะครับ เอาฝากไว้นะครับ กับช่องนอกบ้านบ้านนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ